กรณีเรื่องสสของพรรคก้าวไกลที่มีประเด็นปัญหากัน แล้วก็คนหนึ่งถูกขับออกจากพรรคอีกคนนึงเนี่ยมติไม่ถึงที่จะขับออกนะคะ คุณชัยยามพวานนะคะแต่ว่าทางพรรคเนี่ยก็บอกว่าให้หยุดพฤติกรรมคุกคาม
ครับ อืม
ให้เยียวยาผู้เสียหาย ให้หยุดก่อความเสียหาย แล้วให้แถลงยอมรับผิดและขอโทษผู้เสียหาย เมื่อวานนี้คุณชัยยามพวานตอนบ่ายโมงครึ่งค่ะ ก็ปรากฏตัวพร้อมกับโค้งนะคะ เห็นมีนักข่าวไปนับนะ
ครับ
โค้งไป7 ครั้งได้
โค้งคำนับเหรอ
โค้งคำนับแบบโค้งแบบโค้งสวยโค้งต่ำอะไรแบบนี้นะ แต่ก่อนเข้าไปนี่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดีมีชาวบ้านมาลักษณะให้กำลังใจสสชัยยามพวานว่าแบบนี้นะคะนี่ก็กอดแล้วหลังจากนั้นก็เข้าไปแถลงข่าวด้วยสีหน้ายิ้มแย้มนะนักข่าวก็รายงานมาตามนี้นะคะ
ครับ อืม
ศูนย์ประสานงานพรรคก้าวไกลเขตจอมทองค่ะที่สื่อมวลชนเขาไปรอ การแถลงข่าวเมื่อวานนี้ ก็มีการเอาเอกสารที่เพิ่งได้จากพรรคมานะคะเปิดเผยให้ดูนะสสชัยยามพวาน อันนี้เขาพูดอะไรกันนะก็คงจะให้กำลังใจตบไหล่ตบบ่ากัน
ที่จะน้อมรับ ในมติพรรค
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็บอกว่า
โดยมีผู้ร้องทั้งหมด
ก็ขอโทษนะคะ
3 คน ขอชี้แจงเป็นรายกรณีดังนี้ครับ
ขอโทษ โดยมีการชี้แจงบอกว่ากรณีผู้ร้อง3รายเนี่ยนะชี้แจงเป็นรายคนเลย คนแรกที่บอกถูกคุกคามทางเพศโดยถูกใช้อำนาจบีบบังคับ
สำหรับผู้ร้องที่1 นะครับเอกสารที่ชี้แจงของผู้ร้องที่ 1 ที่ระบุว่า
ในขณะที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยลงพื้นที่เขตจอมทองช่วง
มีการใช้อำนาจคุกคามทางเพศ
2-3 ปี ก็โชว์หลักฐานเป็นแชทไลน์บอกว่าทางผู้เสียหายทักมาว่าจะไปกินเลี้ยงที่ไหนต่อวันนั้นคนอื่นยกเลิกนัดเหลือกัน2คนก็โอเคที่จะไปกัน2คนดูแลกันตามปกติและในวันที่ชนะเลือกตั้งเนี่ยทางผู้เสียหายยังส่งข้อความมาแสดงความยินดีเลยนะคะ
โดยที่ผู้ร้องคนดังกล่าว เป็นผู้ช่วยที่ร่วมกันทำพื้นที่ในเขตจอมทองมาตลอด ผมจะขอแสดงหลักฐานช่องแชทในระหว่าง
อืม
ก็มีการพูดแบบนี้ด้วยลักษณะก็คือรู้อยู่แล้วว่าจะต้องไปกัน2คนแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ยินยอมที่จะไปนี่นา
ครับ
เนี่ย
เออ ไปร้านไหนครับพี่
มีการไถ่ถามกันแบบนี้
ครับ
คุยกันแบบนี้แสดงความยินดีตอนที่ชนะเลือกตั้งแล้วนะคะ
ครับ
เขาก็ชี้แจงในส่วนของคนแรกแบบนี้ส่วนคนที่2กรณีที่มีรูปผูกเนคไท อยู่ด้วยกัน2คนกับผู้เสียหายคนที่2ในห้องพัก เรื่องนี้ทางนายชัยยามพวานเนี่ยชี้แจงบอกว่ามันเป็นคอนเทนต์แล้วก็ทางฝ่ายหญิงเป็นคนคิดคอนเทนต์เองด้วยซ้ำโดยบอกว่าเอ๊ะเนี่ยเราเป็นสสหน้าใหม่นะผูกไทไม่เป็นในห้องมีผู้ช่วยคนอื่นอยู่ในห้องด้วยไม่ได้อยู่กันแบบ2ต่อ2แบบที่ถูกกล่าวอ้างเอาแล้วเงินน่ะเงินที่มีการโอนให้นั่นค่าอะไรมีการอ้างว่าเป็นค่าปิดปากสสชัยยามพวานบอกว่าไม่ใช่มันเป็นเงินเดือนจ่ายตามข้อตกลง
ที่จะน้อมรับ ในมติพรรค โดยมีผู้ร้องทั้งหมด
ส่วนคนที่ 3ที่บอกว่าถูกสสชัยยามพวานคุกคามแตะต้องเนื้อตัวชี้แจงบอกว่าเอาจริงๆเวลาลงพื้นที่มันก็ต้องไปถูกเนื้อถูกตัวคนอื่นอยู่แล้วค่อนข้างมาก
3คน ขอชี้แจงเป็นรายกรณีดังนี้นะครับเดี๋ยวลองเปิด สำหรับผู้ร้องที่1 นะครับ
ครับ
แต่ไม่ได้มีเจตนาทางเพศ
เอกสารที่ชี้แจงของผู้ร้องที่1ที่ระบุ
อืม
ซึ่งถ้าหากการกระทำกับทั้ง 3 คนเป็นการคุกคามทางเพศโดยใช้อำนาจบีบบังคับก็ต้องขอโทษ
ว่า มีการใช้อำนาจคุกคามทางเพศ โดยที่ผู้ร้องคนดังกล่าว
แล้วก็น้อมรับมติพรรคเดี๋ยวจะไปชี้แจงกับปปช.แล้วก็รกกต.
เป็นผู้ช่วยที่ร่วมกันทำพื้นที่ในเขตจอมทองมาตลอด
เรียกสอบสวนอีกทีหนึ่งนะคะส่วนกรณีกระแสคนในพรรคเรียกร้องให้ลาออก สจ.
ว่ายังไง
ชัยยามพวาน
นี่โค้ง
โค้ง
ครับ
อันนี้โค้งที่เท่าไหร่เราก็ไม่ทราบนะคะแต่นับแล้วได้ประมาณ7โค้งนะคะเรื่องที่เขาเรียกร้องให้ลาออก
ครับ
ปฏิเสธนะคะไม่พูดถึงเรื่องนี้นะบอกว่าตอนนี้อยู่ในกระบวนการที่กกต.จะเรียกไปสอบสวนถ้าบริสุทธิ์ก็ว่าไปตามบริสุทธิ์ถ้าผิดอย่างสิ้นข้อสงสัยในการพิจารณาตรงนี้ก็พร้อมจะลาออกนะคะ แล้วก็เรื่องการเยียวยาอะไรต่างๆว่ายังไงเดี๋ยวฟังเสียงคุณชัยยามพวานมั่นเพียรจิตนะคะ
ขอจบแถลงข่าว แต่เพียงเท่านี้ครับ บางท่าน ไปร้องผมที่กกต.แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่กกต.จะโทรมาเรียกผมไปสอบสวน เพราะฉะนั้นผมขอพูดอีกหนึ่งครั้งเหมือนที่พูดในวันนั้นครับว่าเมื่อกกต.นะครับตรวจสอบ ถ้าผมบริสุทธิ์ ก็ต้องว่าไปตามบริสุทธิ์ แต่ถ้าผมผิดนะครับ ถ้าผมผิด อย่างสิ้นสุดข้อสงสัยในการพิจารณาตรงนี้ ผมก็พร้อมที่จะพิจารณาลาออกจากพรรคก้าวไกลครับ ขอโทษเพื่อนๆ
ที่มีเสียงแตกด้วย
ที่ทำให้พรรควันนี้ มีรอยร้าวขึ้นมา ขอโทษประชาชน ในพื้นที่ ที่วันนี้เพิ่งจะเอาหลักฐานออกมาให้ทุกคนได้ทราบ หลังจากแถลงข่าวเสร็จ ผมก็ยังคงจะไปเดินหาพี่น้องประชาชน ที่ผมรัก ทุกคน หลังจากนี้เพื่อแก้ปัญหากับต่อไป ผมขอจบแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ครับ
คือที่สสปูอัดเนี่ยโค้งคำนับเนี่ยนะ
ค่ะ
เป็นการเขาบอกว่าขอโทษพี่น้องประชาชน แต่ว่าไม่ได้ขอโทษไปถึงคนที่ร้องเรียนใช่ไหม เรื่องนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยมีสสหญิงที่มาออกรายการคุยทะลุดราม่า
ค่ะ
ก็ได้เห็นแล้วล่ะที่คุณปูอัดเนี่ยได้มีการออกมาชี้แจงแถลงข่าวเนี่ยนะหนึ่งในนั้นเนี่ยถึงขั้นน้ำตาไหลเลยนะด้วยความผิดหวัง คนนี้ก็คือทนายแจมศศินันท์ธรรมนิธินันท์สสพรรคก้าวไกลและเป็นหนึ่งในกรรมการเฉพาะกิจสอบสวนกรณีเรื่องของสสคุกคามทางเพศ เธอก็บอกว่าเนี่ยน้ำตาไหลในรายการคุยทะลุดราม่า เนี่ยฮะ คือเรียกว่าผิดหวังนะฮะผิดหวังในสิ่งที่สสปูอัดเนี่ยออกมาพูดออกมาชี้แจงแล้วก็บอกว่าเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นคำขอโทษอะไรจาก ที่สื่อไปถึงคนที่เขาเป็นผู้เสียหายเลยอ่ะ
ถูกกระทำ ก็รู้สึกผิดหวังลักษณะที่ว่ามีการพูดว่า
ครับ
เหมือนการคุกคามทางเพศเป็นเรื่องปกติที่ใครๆก็ทำกัน
เดี๋ยวลองฟังดูหน่อยนะครับ
เป็นความกล้าหาญที่เราต้องยกย่องอ่ะ
ว่าพรรคก้าวไกลถูกคาดหวังจากสังคมมากจริงๆอย่างที่แจมมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ ก็เป็นเพราะพรรคนะ เป็นสิ่งที่ประชาชนไว้ใจพรรคและถึงมาไว้ใจแจมต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือเป็นสิ่งที่เราต้องระลึกอยู่ตลอดว่าเรามาจากประชาชน เราบัตรทำเพื่อประชาชน
ค่ะค่ะ
และคุณค่าที่เรายึดถือเนี่ย มันต้องรวมถึงคุณค่าในเรื่องของการที่ ไม่เพิกเฉยต่อการคุกคามทางเพศด้วยและไม่มองว่ามันเป็นเรื่องปกติแจมค่อนข้างเคารพผู้เสียหายทั้ง4คนมากๆแจมเจอเขาแจมกอดนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
แจมรู้สึกว่าการที่จะออกมาพูดนี้มันต้องใช้พลังมหาศาลขอบคุณ ที่เอาเรื่องพวกนี้ออกมาขอบคุณที่มีส่วนที่จะทำให้พรรคของเราได้เรียนรู้พัฒนาต่อไปแล้วก็ขอบคุณป้าติชาด้วยว่าแจมคิดว่าพรรคเราต้องคุยกันหนักขึ้น ค่ะ
ทนายแจมร้องไห้ค่ะ ขอสักครู่ค่ะขอทิชชู่ให้ทนายหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ
เข้ามาเลย เวลาพูดถึงเรื่องของเหยื่อผู้เสียหายอาจารย์ทิชาคะตอนนี้ทนายแจมก็คือถึงขั้นคือพูดตรงๆอ่ะคือตอนนี้หลั่งน้ำตากับเหตุการณ์นี้
ค่ะ
มันยังไงคะสิ่งที่คับข้องใจจุดนี้
คุณปะเปี๊ยะคะจริงๆแล้วอยากบอกว่าสส พรรคก้าวไกลยังเป็นความหวังอยู่นะคะแล้วก็ความกล้าหาญในครั้งนี้เป็นความกล้าหาญที่เป็นบวกนะสำหรับป้าทิชานะแจมเพราะว่านี่เป็นความกล้าหาญที่เราต้องยกย่องอ่ะที่เราไม่ซุกเรื่องพวกนี้ไปใต้พรมนะคะไม่เอาเรื่องพวกนี้เก็บเอาไว้เพื่อที่จะรักษาหน้ารักษาภาพพจน์ของพรรคการออกมาอย่างกล้าหาญแบบนี้นะคะมันจะอยู่ในใจของพวกเราทุกๆคนเพราะว่านี่ก็คือการเขาเรียกว่าการทำให้การคุกคามทางเพศเป็นเรื่องที่ไม่อาจจะยอมรับกันได้อะซึ่งถูกต้องแล้วและที่สำคัญถ้ามีสสคนไหนนะคะที่อยู่ในพฤติการแบบนี้แล้วก็บอกว่าอ้างคนที่เคยทำมาในอดีตซึ่งอันนั้นเนี่ยนะคะมันยิ่งสะท้อนความ
เอาทิชชู่มาเลยค่ะ ค่ะ เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยค่ะ
จริยธรรมทางเพศของเขาสะท้อนความเขาเรียกว่าด้อยค่าของตัวเองอย่างมากเลย ใต้พรมนะคะไม่เอาเรื่องพวกนี้
อืม
คุณผู้ชมคะก็
ครับ
อันนี้ก็เป็นหลังจากที่ทางนายชัยยามพวานแถลงเมื่อวานนะเขาเริ่มแถลงตอน บ่ายโมงครึ่ง ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งทางทนายแจมแล้วก็ทางคุณทิชาก็ได้เห็นและการแถลงตรงนี้นะคะรวมไปถึงคนอื่นๆของพรรคด้วยคุณวิโรจน์เห็นเสร็จจับปั๊บมีการแถลง โพสต์เลยบนโซเชียลมีเดียส่วนตัวเลยโดยบอกว่าสิ่งที่คุณชัยยามพวานทำวันนี้ไม่ใช่การสำนึกผิดเป็นเพียงการแสดงเพื่อให้ปฏิเสธความรับผิดชอบแถมยังเอาข้อมูลผู้เสียหายมาเปิดเผยทำให้คนอื่นทราบว่าผู้เสียหายเป็นใครถือเป็นการกระทำซ้ำต่อผู้เสียหายคุณหมดอนาคตไร้ที่ยืนในสังคมแล้วคุณควรพิจารณาลาออกนะคะเช่นเดียวกับทางคุณไกด์วุฒิรักษ์แพงตาแก้วเลขานุการประจำคณะกรรมาธิการอดีตผู้สมัครสสขอนแก่นเขต4พรรคก้าวไกลก็โพสต์เหมือนกันโดยบอกว่าการโค้งขอโทษควรทำในกรณีที่สำนึกผิดต่อการกระทำตัวเองไม่ควรใช้พร่ำเพรื่อเพื่อให้ทางการแถลงข่าวออกมาดูดีเท่านั้นไม่ใช่ทำให้ดูเท่เท่านั้นพรรคไม่ได้รอยร้าวพรรคไม่ได้มีรอยร้าวเพียงแต่มีรอยด่างพร้อยที่กระทบต่อหลักการของพรรคต่างหากลาออกเถอะครับด้วยความเคารพจริงๆรวมไปถึงหัวหน้าพรรคอย่างคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะคะก็โพสต์
ครับ
Facebook เหมือนกันหลังจากที่มีการแถลงของนายชัยยามพวานเสร็จสรรพแล้วนะคะโดยบอกว่า นายชยามพวานไม่ได้สำนึกหรือยอมรับว่าพฤติการของตนเข้าข่ายเป็นการคุกคามทางเพศแม้แต่น้อยและไม่ได้ขอโทษต่อผู้เสียหายอย่างจริงใจส่งผลเสียหายร้ายแรงต่อระบบอาสาสมัครของพรรคทำให้การทำงานเป็นอาสาสมัครหรือทีมงานของพรรคไม่เป็นพื้นที่ปลอดภัยโดยส่วนตัวเห็นว่านอกจากจะไม่สำนึกไม่ยอมรับผิดและขอโทษต่อผู้เสียหายอย่างจริงใจยังอาจเป็นการก่อความเสียหายซ้ำเติมกับผู้ถูกกระทำทั้ง3รายด้วยผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณชัยธวัฒน์นะคะบอกว่าจะเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลหากเห็นว่าการกระทำของนายชยามพวานขัดต่อมติก็จะนำไปสู่การพิจารณานายชยามพวานให้พ้นจากการเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลหรือไม่ต่อไป มติก่อนหน้านี้คือไม่ต้องออกนะคะมติไม่ถึง3ใน4แต่ว่าหลังจากมีการแถลงปั๊บคุณชัยธวัฒน์บอกว่าเดี๋ยวจะมีการพิจารณากันใหม่
อืม
ว่าจะเข้าข่ายที่จะต้องออกจากการเป็นสมาชิกพรรคหรือไม่ค่ะ
ครับ
อ๋อแล้วก็เรื่องกกต.ใช่ไหมคะ
ครับ
ที่ทางคุณชัยยามพวานบอกว่าก็เดี๋ยวก็ต้อง ไปเจอกับกกต.ว่าอาจจะเป็นยังไงต่อเรื่องนี้เนี่ยทางคุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ก็พูดถึงกรณีนี้เช่นเดียวกันนะคะโดยบอกว่า คือ กรณีที่เห็นเนี่ยเห็นเป็นข่าวแต่ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงถ้าการดำเนินการของพรรคไม่เป็นไปตามกฎหมายหรือข้อบังคับพรรคกำหนดสมาชิกพรรคหรือบุคคลภายนอกก็ร้องขอความเป็นธรรมได้หากมีการกระทำจริงไม่ใช่คุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามการเป็นสมาชิกพรรคที่อยู่ในอำนาจนายทะเบียนพรรคการเมืองพิจารณาว่าจะให้พ้นหรือไม่พ้นการเป็นสมาชิกพรรคกกต.มีหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่การดำเนินการของพรรคให้เป็นไปตามกฎหมายถ้าไม่ใช่คุณลักษณะ
อืม
ต้องห้ามนายทะเบียนพรรคการเมืองหรือสำนักงานกกต.ไม่มีอำนาจเข้าไปตรวจสอบเป็นเรื่องขัดจริยธรรมของสภานะคะไม่ได้ไปยื่นที่ศาลรัฐธรรมนูญแต่ต้องไปยื่นที่ปปช.
ครับ
แปลว่าอะไรคะพี่แป๊ะ
เออ กกตเขาบอกว่าเขาก็ไม่มีอำนาจในการสอบเรื่องนี้ไงเออ
ต้องให้ปปช.เป็นคนทำ
ครับ
ก็ให้ยื่นเรื่องไปที่ปปช.
ครับ
ค่ะ
ก็พยายามที่จะหายใจลึกๆยาวๆหาทางออกไปเรื่อยๆ
ครับ
ของคนที่ถูกกล่าวหานะครับ
อืม